ไหนนะ
ลูกตา
ลูกตาลปอไหน
ปสาม
อยากไปพบใครถ้าฝึกวิชาแล้วถอดจิตได้จะไปพบใคร คิดเร็วๆดิพบใคร นอกจากแบล็คพิงค์แล้วใครอีก
แล็คพิ้ง
แล้วมีใครอีกไหมมีมีดารายูทูบเบอร์คนไหนไหมไม่มีเอาแบล็คพิงค์แล้วกันนะอ่าเริ่มเลยยืนท่านั้นแหละเริ่มเลยหลับตาไหน
สว่างมาก
สว่างถึงดวงอาทิตย์ยังดวงอาทิตย์ตอนเช้าหรือดวงอาทิตย์ตอนเที่ยง
อาทิตย์ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงตอนนี้หยดน้ำสว่างเท่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันกี่ดวง
เก้า
ฮะ
เก้าดวง
เก้าดวงเก้าดวงใหญ่กว่าลูกแตงโมหรือเล็กกว่าลูกแตงโม
แต่กับลูกแตงโม
ใหญ่เท่าไหนใหญ่เท่าห้องบ้านตึกภูเขาตอนนี้หยดน้ำใหญ่แค่ไหน
ภูเขา
ภูเขาอ่ะเดี๋ยว
นอ
ตอนนี้เห็นหยดน้ำชัดไหม
ชัด
แล้วตอนนี้หยดน้ำใหญ่แค่ไหนถ้าใหญ่กว่าโลกยกมือขึ้นอ๋อเห็นชัดด้วยหยดใหญ่กว่าโลกแล้วมีรู้สึกยังไงมีความสุขหรือมีความทุกข์
มีความ
รู้สึกเชื่อเชื่อยังว่าจะได้ไปเที่ยวสวรรค์โอเคอ่ะเดี๋ยวไปขั้นที่สองลูกตาลเห็นพระพุทธเจ้ายัง
เห็น
เห็นแล้วยกมือขึ้นตอนนี้พุทธเจ้าใหญ่แค่ไหน
ใสเท่าโลก
ใหญ่เท่าโลกเห็นชัดไหมพุทธเจ้าสวยไหม
สวย
พุทธเจ้าสีอะไร
สีขาว
สีทองอ่ะสีขาวก็ได้ไหมอ่ะหนูอยากขอพรพุทธเจ้าไหมหนูกราบพุทธเจ้าที่อ่ะแล้วหนูขอพรข้อแรกขออะไรดี
ขอให้พ่อแม่มีความสุข
อ่าข้อแม่มีความสุขข้อที่สองขออะไรดีขอให้หนูเป็นเด็กเก่งและดีนะแล้วก็อนาคตดีไหมโตขึ้นหน้าตาดีไหมโอเคอ่าแล้วข้อสามขออะไรดี
ขอให้พ่อแม่รวย
รวยแล้วให้พามาทำบุญเยอะๆไหมเออให้มาทำบุญเยอะอ่ะแล้วหนูยืนยันที่หนูถ้าหนูเห็นพระพุทธเจ้าบ้างยกมือขึ้น
บ้านเหรอ
อ่ายกมือขึ้นอ่าอ่าคราวนี้หนูอยากอยากขอพระเจ้าพาเที่ยวไหมอ่าหนูหนูขอพระเจ้าเห็นโลกดิว่าตอนเนี้ยหนูขอเห็นเห็นโลกได้ไหมเดี๋ยวลุงนับหนึ่งถึงห้านะถ้าหนูเห็นโลกยกมือขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเห็นแล้วเห็นโลกแล้วอ่ะเริ่มแรกลุงให้หนูไปเที่ยวขั้วโลกเหนือก่อนขั้วโลกเหนือที่มันมีหิมะอยู่นะอ่ะไปดูหมีขาวนะที่ขั้วโลกเหนือเดี๋ยวลุงนับหนึ่งถึงห้าถ้าหนูเห็นหมีขาวยกมือขึ้นหนึ่ง
สอง
สองสามสี่
ห้า
ห้าอ่ะเห็นแล้วยังอ่ะเห็นยกมือขึ้นเห็นอะไรอ่ะบรรยายมา
พี่เคยเห็นหมีสีขาว
เห็นกี่ตัว
เห็น
เห็นห้าตัว
แปดตัว
แปดตัวเข้าไปกอดมันเลยได้ไหมโอเค
ลง
เข้าไป
ลง
เข้าไปกอดยังเนี่ยเห็นชัดไหม
ชัด
รู้สึกสนุกไหม
สนุก
ขนมันนุ่มไหม
นุ่ม
หนูกล้าไปขี่คอมันไหมไปขี่เลยไปขี่คอมันแล้วก็จับมันแยกเขี้ยวด้วยตกลงตอนนี้ได้ขี่คอหมีขาวยัง ขี่ยัง โอเคอ่ะ ยืนยันสนุกไหม อ่ะหนูลองหนูหนูหนูลองมองบริเวณนั้นที่หนูหนูเห็นอะไรบ้างอ่ะ มีหิมะไหมหรือมีน้ำแข็งไหม
มีหิมะมีน้ำแข็ง
อ่ะหนูลองขอเหาะได้ไหมเหาะดูดิ อ่ะหนูลองลองเริ่มเหาะดิอ่ะถ้าลุงนับหนึ่งถึงห้าถ้าหนูเหาะได้หนูยกมือขึ้นนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะ เหาะได้ยัง เหาะเหาะได้สูงไหม
สูง
สูงอ่ะหนูลองเหาะวนแถวนั้นดูดิหนูเห็นอะไรบ้างเห็นพวกนกไหม
เห็น
ไหนหนูไปบินหนูเหาะไปบินคู่กับนกได้ไหม เป็นไงสนุกไหม
สนุก
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นหนูอย่าเล่น ให้พี่เขานั่งก่อนเออแล้วเดี๋ยวอ้าวเอาคราวนี้ไปขั้นที่สองหนูอยากไปหาใคร ขอพุทธเจ้าไปหาใครดี แบล็คพิ้งไง เอานะเดี๋ยวลุงนับหนึ่งถึงห้านะลุงนับหนึ่งถึงห้าหนูไปหานะถ้าหนูหาได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หาเห็นยังเห็นใครพูดดังๆเห็นใครล่ะในแบล็คพิ้งเห็นใคร
แบล็คพิ้ง พี่ลิซ่า
ลิซ่าทำอะไรอยู่
ลิซ่า ร้องเพลงอยู่
ร้องเพลงลิซ่าแต่งชุดสีอะไรกางเกงสีอะไร
สี
ฮะ
สีชมพู
อะไรสีชมพูเสื้อหรือกางเกง
กางเกง
กางเกงและเสื้อใส่ชุดสีอะไร
สีแดง
สีแดง สวยไหม
สวย
อ่าหนูอยากไปไปกระโดดขี่หลังพี่เขาไหม
อยาก
อ่าลองไปดูดิ อ่าเดี๋ยวลุงนับหนึ่งถึงห้านะถ้าถ้าหนูกระโดดขี่หลังมาได้เมื่อไหร่ให้ยกมือขึ้นนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้ขี่ได้แล้วเหรอแล้วหนูลองดมดิวันนี้หนูได้กลิ่นตัวเขาไหม
ได้กลิ่น
กลิ่นเขาใส่เขาใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร ฮะรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมกลิ่นอะไรหอมไหม
หอม
แล้วแล้วตอนนี้ยืนยันนี่หนูได้ขี่ยัง
ได้ขี่แล้ว
แล้วหนูเห็นชัดไหม
เห็นชัด
แล้วพี่เขาเขายังเต้นอยู่ไหม
เต้น
เต้นอยู่เอาเขาไม่เหนื่อยเขาไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนัก
ฮะ ไม่หนักโอเคแล้วหนูเห็นคนอื่นไหม อ่าไปขี่ใครอีกคนไปขี่หลังใครอีกคนหนึ่งอะ ขี่หลังใคร
ปีชา
เอาลิซ่าแล้วไงอีกคนหนึ่งอะ จีซู เห็นไหม จีซูแต่งชุดสีอะไรกางเกงสีอะไร
กางเกงสีฟ้า
ฮะ
กางเกงสีฟ้า
เสื้อสีอะไร
เสื้อสี แดง
สีแดงเหมือนกันแล้วแล้วหนูไปขี่หลังเขายัง
ขี่แล้ว
เขาเต้นไหม
เต้น
เนี่ยเป็นไงสนุกไหม
สนุก
อ่ะแล้วหนูได้กลิ่นตัวเขาไหม
ได้กลิ่น
ก็กลิ่นกลิ่นเขาวันนี้เขาใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร
อืม
ได้กลิ่นไหมรู้ไหม
เนี่ยของเล่นสบาย
กลิ่นผลไม้หรือกลิ่นกลิ่นดอกไม้
กลิ่นดอกไม้
ดอกไม้ดอกอะไรอ่ะ
ดอก ดอกเข็ม
ฮะ
เข็ม
ดอกเข็มเหรอ อ่าโอเคอ่ายืนยันนี้ยืนยันนี้ว่าเจอแบล็คพิงค์ยัง
จอย
เจอแล้วอาจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ไปเที่ยว ไปเที่ยวสวรรค์ไหม อยากไปเที่ยวสวรรค์ไหม อ่ะหนูหนูเรียกเทวดานางฟ้ามาดิเดี๋ยวลุงนับหนึ่งถึงห้าบอกเทวดาคนไหนที่ดูแลหนูเทวดาหรือนางฟ้าคนไหนที่ดูแลหนูให้มาหาหนูหน่อยอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะยืนยันดิหนูเห็นเทวดานางฟ้ายัง
เห็นแล้ว
ยกมือขึ้นดิ ฮะแล้วหนูเห็นเทวดาหรือนางฟ้า
เห็น เทวดา
เทวดามากี่มากี่องค์
เก้าองค์
เก้าองค์หนูเอาบุญให้เทวดาเก้าองค์ด้วยแล้วหนูบอกให้ให้พี่เขาพาเที่ยวสวรรค์ดิไปดูบ้านเมืองเขาหน่อยดิอ่ะเดี๋ยวลุงนับหนึ่งถึงห้านะดูว่าหนูไปเที่ยวสวรรค์ได้ไหมหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหนูได้ไปเที่ยวสวรรค์ยังอ่ะหนูเห็นอะไรบนสวรรค์บ้าง
เห็น ท้องฟ้า
เห็นบ้านเขายัง
เห็นแล้ว
บ้านเขาสวยไหม
สวย
บ้านเขาใหญ่ไหม
ใหญ่
เนี่ยแล้วหนูไปดูของกินที่ของกินเขาเยอะไหม
เยอะ
อ่าดูที่มีมีอะไรของกินบ้าง มาบอกมาสามอย่างที่ของกินเขากินอะไรกันบนสวรรค์
ของกิน
มีไหม มีผลไม้ไหม
มี
มีผลไม้อะไรบ้าง
มีแอปเปิ้ล ดูสิ ดูมา ไม่มี
อ่าขอเขากินแอปเปิลได้ไหม
อืม
ลองกินดิว่าแอปเปิลบนสวรรค์อร่อยไหม
อร่อย
โอเคอ่ะ มีความสุขไหมตกลงสวรรค์มีจริงไหม
อืม มีจริง
มีจริงอ่ะ ไปเดี๋ยวถอดจิตได้ไหมอ่ะค่อยๆลืมตาขึ้นนะ เป็นไงรู้สึกยังไงหันมาบอกสิลุงโกหกไหม ลุงโกหกไหมแล้วเป็นไงสงบไหมวิชาถอดจิตมีจริงไหม
คนนี้เล่นไม่ได้
แล้วเรียนแล้วมีความสุขไหม
มีความ
อยากจะฝึกเพิ่มไหมวันหน้า อยากเก่งๆไหม อ่าหนูต้องหนูต้องเชื่อมไลน์ลุงไปแล้ววันหน้าอยากเก่งๆก็เล่าให้พ่อฟังแม่ฟังว่าหนูอยากเก่งเรื่องนี้ใช่ไหมหนูอยากเก่งเองนะ ลุงไม่ได้บังคับใช่ไหม
เอ๊ะไม่ต้องแบ่ง
เชื่อยังตอนนี้ เชื่อลุงกี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราก็ไปเล่นทรายแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อไหมว่าเราเราไปเที่ยวสวรรค์ได้เชื่อไหม กี่เปอร์เซ็นต์
มาเล่น ขึ้นมาขึ้นมาย้ายมาเล่น
ฮะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อเชื่อยังว่าตอนนี้เชื่อยังว่าสวรรค์มีจริงไหม อ่าแล้วถ้าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงไหม คิดว่ามีไหมแล้วคิดไหมว่าลุงสอนไปเที่ยวนรกได้ นะเป็นไงมีตกลงมีความสุขใช่ไหม
มี
โอเคแล้วโกหกไหมเนี่ย
ไม่
ไม่โกหกได้ประสบการณ์เยอะไหม ได้ความรู้เยอะไหม
เยอะ
เยอะเลยนะขอบแล้วตกลงไปไปขี่หลังแบล็คพิ้งได้ไหม
ได้
รู้สึกยังไงไปขี่หลังแบล็คพิ้ง
รู้สึกตื่นเต้น
นะ
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากหรือตื่นตื่นเต้นน้อย
ตื่นเต้นมาก
มากเลยเหรอดีใจไหม แล้วนอกจากขี่หลังแบล็คพิ้งแล้วขี่หลังใครอีก ขี่หลังใครอีกนะนอกจากขี่หลังลิซ่าแล้วขี่หลังใครขี่หลังใครอีก จีซู ใช่ปะ ได้ตกลงได้ไปขี่จริงไหม แล้วได้กลิ่นตัวเขาไหม
ได้สิ
เนี่ย ไปเล่าให้เพื่อนฟังคิดว่าเพื่อนจะเชื่อไหม
พี่
ไม่มีใครเชื่อหรอกไม่มีเพื่อนคนไหนเชื่อหรอกเชื่อไหม อ่าเดี๋ยวลองไปดูโอเคขอบคุณลุงยัง ขอบคุณลุงตาด้วย